เดี๋ยวจัดให้ Put him up, put him up. โอ้โหน้องสาวคนสวยฮะเฮียซัมบี้ซัมบี้ฮะซัมบี้สักลายสวัสดีเกตฮะ ขอบใจนะเด้อ Let's go. เอาหมูมาหมูมาฮะเชิญสิงโตและหมูต้องมาฮะ
หัวหน้าทีม
หมูอยู่นี่หมูอยู่ไหนเอ้ย
พี่น้องหัวหน้าทีม หัวหน้าทีม
To the best somebody, everybody! Everybody put it up! โอ้โห สิงโตมา Come on, everyone, 2, 3, jump by! Let's go, let's go. เดี๋ยวเพลงต่อไปพิเศษและสาวๆด้วยนะที่ขอมาฮะตอนนี้ตามคิวและตามเร็ว อ้าวเพราะเรานี้มีเธอเพียงคนเดียว Let's go. Come on, baby. เอซอเอซอเอซอ ว่าไงสาวๆว่าไงเพลงนี้ฮะจัดไป Put him up, put him up, อ้าววีอวีวอวีวอมาแล้ววีวอฮะโอ้ย อ้าววีวอวีวอ Let's go. Let's go, put him up, hands up. โอ้โหเอวมาพลอยฮะ น้องไม้กวาดน้องไม้กวาดนะน้องพลอยนั่นเอง ว่าไงเอฟเลยเอฟเลย Everybody put it up. อ่ะบิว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  To the best somebody, everybody.
โอ้ย เริ่มมาแล้วนะแม่ แดดบด One, two, one, two, three, come on ไป จัดไป
เลิศ
Let's go, put them up, hands up there. Everybody, put it up. เอวมาจากทางสาวจ๋า อ่ะ อ่ะ เอ้ย เดี๋ยวไป Let's go, let's go. Put it up. Everybody put it up.
มันเมายังวะ มันเมายังวะ
Put it up, come on, ไป come.
ม่วนๆ พี่น้อง
ผู้ใดยินเสียงยังเข้ามานะ ขอให้แจกบ่ถึงนะ บ่แห้งเพิ่นเบิดแล้ว มื้อคืนนี้เพิ่นเมียหลายเติบแล้ว ให้ซอยบ่ ให้ซอยบ่ Let's go, let's go, come on. จัดไปนะ นักสนุนนะ จัดไปด้วย Come on, let's go. ดีเจนั้นเชียร์ไป ไป ไป
พี่น้อง ກັບຕີ 5 ພີ່ນ້ອງ ວົງນະເຂົາປິດ 6 ໂມງເນາະ. ໄວເສີຍພີ່ນ້ອງ ມາໃສ່ບາດກັບເຈ້ດຳ ເຈ້ດຳຍັງຂຶ້ນໃສ່ເຂົ້າບູຊາ. ໂອ້ຍ ສະບາຍດີເດີທ່ານຜູ້ຊົມ. ໜ້າບໍ່ໄດ້ລ້າງພີ່ນ້ອງ ແບບເອົານ້ຳລາດເອົາ ແລ້ວກໍແປ້ງທາເລີຍ ໜ້າສົດໆ ມີແຕ່ສະຕິກນັ້ນບໍ່ອອກ. ກັບຕີ 5 ພີ່ນ້ອງ.
มาแล้วก็นึ่งข้าว คนคือสิบ่หลายวะ ครั้งแรกเลยนี่พี่น้อง <coughs> ไปงานแจ้งตี 5 เนาะ ปกติอันวงดนตรีเขาสิปิดตี 2 ตี 3 อันนี้ปิด 6 โมงเช้าพี่น้อง แต่เฮาน่ะมาตี 5 มากันหลายคนเนาะ สาวสุย แล้วก็ทีมงานลูกยายเขียว แล้วก็แม่น้องเดือน ขาไปไปหน่อยเดียวพี่น้อง สี่ห้าคนเนาะ ขามา 10 กว่าคนพี่น้องเอ้ย ม่วนๆ ปีมีละเทื่อพี่น้อง บ่ได้กินคู่มื้อ บ่ได้เต้นคู่มื้อ แม่มินนี่ก็มาแล้วพี่น้อง ขี่ซาเล้งมากับลูกสาว สาธุ สาธุ ขอให้อยู่ดีมีแฮง ให้บุญค้ำนำสู่ครอบครัวของผู้ข้าเด้อ สาธุ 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 มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในครอบในครัวเนาะ นี่ก็เป็นวันศีลดับพี่น้องเอ้ย
แม่นนั่นแหละ วันศีล
วันหลับ
ก็บ่จัก
ใช่ละอีมิน
สบายดี เมื่อไหร่จะไปเข้าสวนนะคะ เขาปิดแล้ว เขาปิดแล้วมา มาไปเข้าสวน
บักโน่ก็ตามก้นเฮามาพี่น้อง บ่ได้นอนซ้ำ
เจ้าติงว่าไปนอนน่ะแม่ ยังพากันหดทาน
ซื้อในบุญนะเนาะ เออ มีมะม่วงเสยบ่เฮ้ย เออ
ไปเอานี่ ใส่บาตร ไผจะหุบบ่ไหว
เราบ่จื่อกันบ่ 7 โมงแล้วยังบ่ได้เทศน์อยู่
เพกาไฟ เพกาไฟ
เพกาไฟ
กินข้าว
เอ้า เฮ็ดหยังเฮ้ยนะ จ้ำ โตเฮ็ดหยังเฮ้ย อีจ้ำ แกะขี้ตาเสย
เฮ้ย มันพาบ่มีเวลายังแว่น
บ่ว่าที่บ่ได้นอนอีก
บ่ได้ไป
7 โมงแล้วพี่น้อง ยังบ่ได้ใส่บาตร สวยเลย
มันบ่ม่วน
คนบ่หลายปานใด
บั้งไฟบักหลายบั้ง ขึ้นสามบั้ง กายน่ะแตกเบิด
บ่ได้ไปบั้งไฟก็บ่ไหว ฮ้อน
มีแต่แตก
โตเอาหยังมาถวายนะ
น้ำพุ้นเด้
โอ้ สาธุบุญนำ สาธุบุญนำ
โอ้ย มุมนี้บ่เห็นหูนั่นแหละ